ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ดูวิธี เปลี่ยนสปริงฝาถังน้ำมันนะครับของรถยนต์โตโยต้าโคโรนา เครื่องยนต์ 2000 นะครับรุ่น GL หรือเขาเรียกว่ารุ่นหน้ายิ้มนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราดึง ตัวดึงเปิดฝาน้ำมันนั้นนะครับ ปรากฏว่าฝานะไม่เด้งออกมาเลยนะครับ เราจะต้องหาคนมาช่วยกดเปิดฝาถังให้นะครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเนื่องจากว่าตัวสปริง ของฝา เปิดฝาถังน้ำมันนั้นนะครับ หายไปเลยนะครับ ไม่มีเลยนี่ครับ เราก็ต้องใช้คนสองคนอีกคนหนึ่งก็ดึงเปิด ฝาถังน้ำมันอีกคนหนึ่งก็มากดตรงที่ฝาถังนั้นนะครับ มันก็ทำให้เรายุ่งยากในการเปิด ตอนนี้เราก็ถอดฝาถังน้ำมันออกก่อนนะครับ ขันน็อตทั้งสองตัวนะครับออก ไม่ได้ออกยากนะครับ สามารถที่จะขันออกได้ด้วยตัวเราเองเลยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้ ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วสามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ แล้วเราได้ดูกับรถอีกคันหนึ่งนะครับ ที่มีคน รู้จักกันนะครับ ที่เป็นเพื่อนกันเขา ไปดูฝาถังน้ำมันแล้วเขาบอกว่าลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ผมก็เลยจะต้อง ไปที่ศูนย์โตโยต้าปรากฏว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อของรุ่นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับเขาบอกว่าต้องสั่งที่กรุงเทพ ก็ใช้เวลานานหลายวันนะครับ เราก็เลยมาดูที่ ลาซาด้านะครับ ปรากฏว่ามี สปริงของ ฝาน้ำมันรถนะครับ เราก็ได้สั่ง มานะครับในราคา 65 บาท พร้อมกับค่าส่งนะครับ 30 บาท ก็รวมเป็น 95 บาทนะครับ นี่ครับสปริง ที่เราได้มานะครับที่สปริงฝาเปิดถังน้ำมัน รถยนต์นะครับ ครับในเมื่อเราได้ฝาของถังน้ำมันมาแล้วนะครับ เวลาเราจะเอา ตัวที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่ เป็นฐานมันอยู่นั้นนะครับ ที่ยังอยู่ เราก็ใช้ไขควงนะครับ ไขควง ปากแบนนะครับ งัด เบาๆนะครับ แล้วมันก็จะหลุดออกมานะครับ นี่ครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับ จริงๆนะมันจะต้องมีสปริงอยู่นะครับ แต่ว่าสปริง ของมันหายนะครับมันจะหักหรือหลุดหายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ครับแล้วเราก็จะมาแกะเอาสปริงที่เราซื้อมานะครับ เป็นของ ฝาถังน้ำมันของรถ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับ สปริงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว ฐานมันนั้นนะครับ มันจะแตกต่างกันแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันใส่กันได้ไหม รู้สึกว่าตรงด้านล่างนั้นนะครับที่เป็นฐานเป็นพลาสติกแข็งนั้นนะครับ มัน จะยาวกว่านะครับ มันจะยาวกว่า มันจะไม่เข้าร่องแต่ว่าของเดิมมันนั้นนะครับ ของเดิมที่ติดอยู่กับฝานั้นมันสั้นกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะแกะเอาเฉพาะตัว ที่เป็นโลหะนะครับสปริงโลหะนั้น เอาไปใส่กับ ฐานที่เป็นตัวพลาสติกของเดิมนั้นนะครับ เราแกะไอ้ตัวสปริงนั้นนะครับที่เป็นโลหะนั้นออกง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับเราสามารถที่จะมาเอาใส่กับตัว ฐานเดิมของมันได้เลยนะครับ มันมีช่อง ตรงกันพอดีเลยนะครับนี่ครับเราดึงตัวที่เป็นโลหะที่เป็นสปริงนั้นนะครับออกเราก็สามารถที่จะมาใส่ ในฐานเดิมของมันได้เลยนะครับ ใส่กันได้ดีเลยนะครับนี่ครับกดเข้าไปแค่นี้อย่างง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันยุ่งยากนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ที่ฝาถังน้ำมันนะครับ ครับเวลาเราที่จะเอาใส่กับ ฝาถังน้ำมันนั้นนะครับวิธีใส่ก็ เอาวางก่อนนะครับวางติดฝาเลยนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนเข้า พอเลื่อนเข้าแล้วก็บีบกดให้มันลงล็อกนะครับให้มันแน่น เวลามันลงล็อกแล้วนะครับเราสามารถที่จะกด ล็อกได้เลยนะครับมันก็จะแน่นของมัน เราก็สามารถที่จะเอาฝาถังนั้น ไปประกอบเข้าที่เดิมของมันได้เลยนะครับ นี่ครับในเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปติดตั้งคืนที่เดิมนะครับ เวลาเราติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะครับ มีน็อตอยู่2ตัว แล้วลองเช็คดูนะครับ นี่ครับสปริงถ้ามันมีสปริงมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเรากดไปนิดนึงนะครับมันก็จะเด้งออกมา สปริงทำงานได้ปกตินะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็กดปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ลองดึง เปิดฝาถังน้ำมันดูนะครับ มันก็จะ สปริงก็จะทำงานตอนนี้ทำงานได้ปกตินะครับเราสามารถที่จะเปิดฝาถังน้ำมันได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาช่วยเปิดฝาถังให้นะครับ เราได้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆอย่างนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีนะครับ